สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ skin collab คนดอยของนักข่าว คุณหนูวสันต์
เอาไปเลย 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 เอาไปเลยเอาไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรใจดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V
แล้วในวันนี้ก็มาพร้อมกับ skin ของอริสรารัตนาวงศ์ที่ collab กับคนน้อยนั่นก็คือ skin คุณหนูวสันต์นั่นเองนะคะอู้ skin คุณหนูคุณหนู เฮ้ยไม่ได้เล่นนักข่าวนานไม่รู้จะเออหรือเปล่าเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคน
นี่น่ะเหรอคะ บ้านหลังใหม่ที่พี่สตาเด๋อบอกอริสรารัตนาวงศ์รู้สึกชอบบ้านหลังนี้มากๆเลยค่ะ วันดีคืนดีก็จะมีคุณป้าชุดแดงเดินออกมาสอดส่องเรื่องของชาวบ้าน
ชาวบ้านเรียกเสือกลูก
สถานที่ก็กว้างขวางโอ่อ่าจนอริสรารัตนาวงศ์เดินไม่ไหวเลยล่ะค่ะ ว่าแต่อริสรานัดกับกลุ่มคุณนักสืบเอาไว้ก็หายไปไหนกันหมดนะ เอ๊ะ ว่าแต่ทุกคนมาทำอะไรในนี้กันคะ นี่มันห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ ก็ตอนที่พวกเราเข้าตึกมาก็เห็นมีคนลื่นล้มตัวอยู่ในห้องน้ำเลยค่ะ
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายนะครับ
ผมก็เห็นด้วยนะครับ อริสราไม่คิดว่ามันจะเป็นคดีฆาตกรรมนะคะ เพราะว่าดูยังไงเนี่ยก็เหมือนโง่ลื่นล้มหัวฟาดพื้นตัวเองตายมากกว่า แต่มันอาจจะมีเงื่อนงำอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับด้วยจรรยาบรรณของนักสืบยังไงพวกเราก็ต้องตามสืบนะพูดได้ถูกต้องเลยยังไงเรื่องนี้เราก็ต้องสืบสวน แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราควรตรวจหาคราบอะไรต่างๆที่ตกตามพื้นหรือว่าตามกำแพงนะไม่ต้องมาปวดท้องตอนนี้ด้วยนะ
เริ่มจากหารอยเท้าของฆาตกรก่อนนะคะเอมม่าคิดว่าตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเนี่ยมีร่องรอยด้วย
เฮ้ยไฟดับอะ
ว้ายใครปิดไฟกันคะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ยทำไมจู่ๆก็มีศพกันเลยเนี่ยนายหรือเปล่าเป็นฝีมือนายหรือเปล่าเป็นฝีมือของฉันได้ยังไงกันเล่านายบ้าเปล่าของนายหรือเป็นของใครกันเล่า
เฮ้ย มีคนตาย จะ ถ้าไม่ใช่ โอ้ยไร้สาระกันแบบนี้อริสรารัตนาวงศ์รับไม่ไหวหรอกค่ะ ไอ้แก๊งนักสืบพวกนี้ ทำไมมันถึงปัญญาอ่อนขนาดนี้นะ
สตาร์เดอขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay
เติมเกมสะดวกและก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 300,000 คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาร์เด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องไปคุยกับมันบอกแล้ว โอ้โหแล้วเกิดข้างบนที่เดิมเลยเรื่องเดิมๆมะนี่
ฝั่งนี้เกิดที่เดิมไหม
ไปดูดิไปดูดิ
เครื่องที่เดิมเลย เครื่องที่เดิมเลย
ที่เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
ไม่ที่เดิมค่ะ เกิดที่อื่น
เอาไอ้อิงมึงมั่ว อิงมึงไม่มั่วว่ะ
ทำไมอิงไม่ พี่
ฮะ
fake news
ตะกี้ทำไมหนูไม่คุย
โอ้โห fake news ไอ้คนไปดูบอกไม่มีไอ้คนไม่ไปดูบอกมีคืออะไร
อ้าว เอาจะบอกเครื่องพี่เครื่องที่เดิมเครื่องที่เดิ่ม
ไม เขาหมายถึงฝั่งนู้นโอ้ยอิงโอ้
พี่ก็นึกว่าอยู่ฝั่งนู้นทำไมอิงไม่คุยกับพี่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่คุย
เอา พี่สอนเขา เอา พี่สอนเขาเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่พี่สอนนี่ว่าเอาไปเล่าไปเล่าไปละฝาก
บรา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 ซิงเกอร์
เอาแล้วไม่มีใครดูทำไมสักคน ปั่นกันไปก่อนก็ได้ปั่นไปก่อนก็ได้
เขาน่าจะบินเข้าอย่าง
ปั่น เอาตังค์กันก่อนก็ได้ปั่นเอาตังค์กันก่อนก็ได้
เขาอะไรอะไรอะ
มันก็จะตีผู้ติดตามเอาตังค์เหมือนกันตอนนี้
ชอบเล่นไปคาถานาคนะ
เอ๊ะมันเข้ารูแล้วปะเนี่ยมันเข้ารูแล้วปะเนี่ย
โดนตีเทอร์เรอร์ไปเลย ไม่เข้าค่ะไม่เข้ารู
ลัน โอ้ระวังนะระวังนะทุกคนระวังนะ
ได้ถ้าเขาเข้าไม่เป็นไร
อ้าวแล้วเขาไปไหนวะเนี่ย
ไปหาพี่แล้วไปหาพี่แล้วไป
เขาไปตามพี่เลยเข้ารูตาม
อ๋อโอเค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 เย่
หาพี่แล้ว
อย่าเล่นไม้คทาค่ะ
ด้านในระวังนะฮะ
อุ๊ยเข้ารูไปแล้วหนึ่ง
ระวังนะฮะทุกคนระวังนะฮะ
บิงไม่ทันน่ะทุกคนไม่เห็นนะว่า
อ้าวมีคนใช้รูไปแล้วเหรอ อะ เกิดอะไรขึ้น
ยอดถึงการคำนับ
เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้เห็นยืนมองหน้าก็เลยยืนมองด้วย เกิดอะไรขึ้นวะ
เขามายืนมองด้วยทำไมเมื่อกี้
เห็นทุกคนมองผมก็เลยมอง
โอ๊ย ตีไปก่อนแล้วทุกคน
ไปเด็ก ไปเลยเด็ก จัดการมันเด็กไอ
สมแล้วที่เป็น
เด็กแม่งพับไม่โดนไอเด็กบ้า
ลูกศิษย์ของพี่
สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์โซลัน สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์โซลันถอยถอยเฮ้ยถอยเว้ย
ไม่พังจ้าพังให้หน่อยขอบคุณมากเลยเกรงใจจังเลย
สมแล้วที่เป็นศิษย์โซลัน
เลิศมาก
ไอ้ เมื่อกี้เห็นคนถือราชาเขาอะแต่เขาไม่รอ
เพื่อนเขาถือไปเขา
อัศวินน่ะคืออะไรอะครับ
จะบินลงเขาจะบินลงเขาจะบินลงมาตรงนี้นะคะเราก็มาดักตรงนี้นะคะ
อ้าวแล้วเขาไม่ลงมาล่ะครับพี่ไม่ลงมาล่ะครับเอ้า ผมนี่งงเลย
เขากดนาฬิกาค่ะให้เขาซื้อน้ำหอมไปนะคะไม่ว่ากันเดี๋ยวเรามาตีลูกศิษย์เขากันก่อนนี่ค่ะ
ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิมีไหมมีไหม อิง อิง
ตัวนี้หายฝั่งไหนแล้วล่ะ
หายไปไหนแล้ววะ
อิง
อ๋อนี่ไงนี่ตรงบันไดพี่บันไดบันได
ข้างบน
โอเค
ข้างบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาคนอยู่
เดี๋ยวค่อยบิน
อ้าวแล้วเขา
ไหนอะ
ขึ้นไป
ไม่เข้า
ตีเลยอ่ะอย่าไปหยอง
<laughs> อ้าวโอ้โห skin นี้มีขาว่ะ
โอ้โห
เออมันมีขาจริงด้วยว่ะก้มดู
ก็จะมีขาสิคะมันจะไม่มีขาได้ยังไง
ไม่น่าเชื่อ Amazing
อ่ะ
skin นี้มีขาเฉย
โอ้ยมีขาสิคะเมื่อกี้นี้มันจะไม่มีขาได้ยังไงคะคุณพี่
โอ้โห Amazing skin อื่นไม่มี อย่านะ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 กูมีเด็กนะกูมีเด็กนะอย่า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 
ไป โอ้ยเขาไปมือสั้นกัน
เอ้ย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 ข้างบนทำอะไรกันนะข้างบนทำอะไรกันนะอ๋อ
โอ้โหมือสั้นเฉยเลยค่ะคุณพี่
รีบไปหน่อย
ข้างบนทำอะไรกันนะ
ขา ไม่มีน้ำหอม
โอ้โห
ไม่ต้องใส่น้ำหอม
เฮ้ยพี่มีของให้ว่ะเอาเปล่า
หนูเหรอคะ
ไม่ใช่พี่มีปืนเดี๋ยวพี่จะเอาปืนไปวางให้ฝั่งนู้น
อ้าว เฮ้ย ไม่เอาพี่หนูเกรงใจ
พี่จะเอาปืนไปวางให้ฝั่งนู้น
หนูเกรงใจจังเลยหนูเกรงใจจังเลยพี่ไม่เป็นไรดีกว่า
เอาเลยพี่ต้องการ I love
เอาน้ำหอมไหมพี่
เกรงใจจังเลยอ่ะ
เอามันตีเด็กเอา
เอาพี่อยู่ไหนอ่ะอ๋อดูเห็นแล้ว
ครับ
หาไม่เจอ
ถามพี่อยู่ไหนครับมาเร็ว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 
ดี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 เอา
มาเร็วมาเร็วได้แล้ว
เอา
บอกไหมล่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วางสองรอบแล้วนะทุกคนอาจจะหลุดมือได้
ดีมาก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 
เดี๋ยวเราตี reset เลยค่ะ
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกบล็อกอีกบล็อกอีกบล็อกเออนั่นแหละโอ้โห
สวยตี reset ไปเลิศ
อะไรกันครับเนี่ย การที่พวกพี่ทำอย่างนี้ อย่าทำผม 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 อย่าทำผม
ตี reset ไปอะค่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะ เพราะตอนแรกเราคิดว่าจะหลุดเขาดีดให้นี่ดีเลยฮะเลยมา
อะ กดผิดกูไม่ขึ้นหรอกกูกดผิดกูไม่ขึ้นหรอก ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
เร่งฮะเร่งเฟดเร่งเฟดเลิศ
คน ใครวางอะไรกัน
จริงนะเซตนี้
วางอะไรมึงเนี่ย วางอะไรของเพื่อน
เร่งเฟดไปฮะเร่งเฟดไป
วางอะไรของ
ตามตามตาม
คนดูเราเป็นมองไม่เห็นนะคะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
นี่ไงเรียบร้อยเหลือคนนี้มีปืนหรือเปล่ามีเต็มมือเลย
เดี๋ยวพี่วนกลับไปเดี๋ยวพี่วนกลับไป
พี่เอ้ยพี่เอ้ยหนู
ฮะ
เก็บผีเสื้อฉันอย่างนั้นเหรอชายหนุ่มคนนี้นี่ใจกล้าไม่เบา
กำลังไป หนูมาแล้ว
พี่โดนหนึ่งเอ้าไม่โดนว่ะพี่โดนหนึ่งโอเคพี่กินเลย
กินอะไรคะ
แล้วรสชาติแบบน้ำต้มไก่
โอ้ย
ประมาณนี้แหละ
ขอน้ำในน้ำพุบ้านร้านหรือเปล่า
บล็อกหลังพี่ดีๆครับบล็อกหลังพี่ดีๆนะ
โอเคพี่
แอว
แมว
ลัน
ฮะ ว่าไง
จอห์นสักบอกอะ
เฮ้ย
มันกดตัวทองมันกดตัวทอง ว้าวกูว่าแล้วมันต้องมีตัวทองพี่มันใช้บิงกูว่าแล้วมันต้องมีตัวทองว้าวไม่โดนได้ไงวะไม่โดนได้ยังไง
ใช้ตรงนี้ก่อน โอเคเขายิงเราแล้ว2 กระบอกเหลือแค่กระบอกของราชานะคะ
พี่มีอะไรบ้าง นี่ไงสั่งจองซื้อแม่งเลยเอ้ยซื้อแม่งซะเลย
ว่าเขาจะใช้หรือเปล่า เอาใช้ไม้คทาทำไม
แมว เฮ้ยจ้า
ไฟวิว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 
ไอ้ชา
เอ้ ยเก่งมากพี่คิว
จ๋าว่าไงจ้าคนสวยของพี่
เอ้ยกลับบ้านกันดีกว่า
อุ้ยโอเคเลยค่ะน้องคนสวยของพี่เจอกันที่ทางช้างเผือก
กลับบ้านกับ ทางฉันเพื่อ เลิศเลยตอนนี้เลิศเลย
เมื่อกี้คาร์บอยฝั่งเราทำอะไรบ้างอ่ะพี่ถามงี้ก่อน พี่อยากรู้
ทำไมอะ ลูกศิษย์เอกกันทำอะไร
ผลงานพี่ว่าพี่เห็นเขาดึงราชาฝั่งนู้นแวบๆแต่ว่าพี่ยังไม่เห็นอัศวินเราเดินมาเลยอ่ะคือแบบเขารีบอ่ะเขาดูโลกๆอ่ะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ